ค่ะวันนี้นะคะ จิ๊บแพรลายไม้นะคะ
ทรายทรายแสงสีค่ะ
ค่ะน้องทรายตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุดที่ถือว่าแบบเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะ อยู่ข้างหน้าอาคารบวรเลย ใครมาก็ต้องเห็นซุ้มนี้ก่อนเลยนี่คือซุ้มอะไรคะ
น้ำดื่มกับน้ำหวานค่ะป้าจิ๊บ
อ่าของสมาคมศิษย์เก่าสัมมาสิกขานะ มีพิเศษที่ป้าเห็นนะคะ ก็คือเขาขายกระบอกน้ำเออซึ่งปกติเราไม่ค่อยเคยเจออ่ะเวลาเขาขายเขาก็จะต้องแบบว่า ทั้งน้ำทั้งน้ำแข็งทั้งแก้วใช่ไหมแต่ที่เนี่ยมีความแปลกแล้วก็แตกต่างยังไงบ้างที่หนูเห็นนะลูก
ก็คือในร้านน้ำของตลาดอริยะนะคะ ก็จะขาย ถ้าท่านใดไม่ได้เอากระบอกน้ำมาใส่น้ำนะคะ ก็ขายกระบอกน้ำกระบอกละสิบบาทเท่านั้นค่ะ
โอ
แต่แค่ราคาสิบบาทนี้สามารถเติมน้ำแข็งแล้วก็น้ำดื่มได้ตลอดทั้งงานเลยค่ะป้าจิ๊บ
้ โอ้โหหมายความว่าสมมติว่าป้ามีกระบอกมาเองป้าเติมฟรีเลยเหรอ
ได้ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ป้าก็ได้ของฟรีแล้วสิวันนี้นะคะแล้วน้ำที่เรามีวันนี้มีน้ำอะไรบ้างคะ ดูซิ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำสมุนไพรทั้งหมดเลยค่ะป้าจิ๊บก็จะเริ่มแรกด้วยอันนี้น้ำมะตูมค่ะ
ตูมโอ้มีหลายแท้งนะ
ก็อัญชันมะนาวค่ะ
ชันมะนาว
แล้วก็
น้ำกระเจี๊ยบโอ้มีโอเลี้ยงด้วย
ใช่
นั่นหมายถึงว่าพี่น้องประชาชนที่มาแบบเหนื่อยเหนื่อยร้อนร้อนเนี่ยถ้าเอากระบอกน้ำมาเองเติมพวกนี้คือทั้งตลอดทั้งงานได้เลย
ใช่
ห่อกลับไปกินที่บ้านก็ได้
ได้ได้อีก
อ้าวจริงเหรองั้นเดี๋ยวหนูอยากกินน้ำอะไรเดี๋ยวเราไปลองเติมดูป้าอยากลอง
งั้นเดี๋ยวเราลองพาพี่น้องไปเด
อ่านอกจากตรงนี้ยังมีน้ำเปล่าด้วยนะคะน้ำเปล่านี่ขวดละสองบาทเองนะ
อืมถูกมาก
เออแต่ว่าที่เราเห็นนะต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่ามันได้สุขภาพด้วยนะเพราะว่ามันไม่ใช่พวกน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญพี่ๆศิษย์เก่าเนี่ยเขาต้มเองทำด้วยใจนะเห็นบอกว่าบางคนเนี่ยโอ้โหรวมทุนกันมาเองเลยอ่านะคะถ้าเป็นหนูหนูอยากดื่มน้ำอะไรเดี๋ยวป้าจะลองดื่มดู
น้ำกระเจี๊ยบก็ได้ค่ะป้าจิ๊บค่ะ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบอ่าเราเติมกระเจี๊ยบนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ไปเติมน้ำแข็งนะเออเดี๋ยวเราลองสัมภาษณ์พี่คนนี้ก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวหนูไปสัมภาษณ์พี่เขาหน่อย เจริญธรรมค่ะคุณพี่ขารู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่แบบว่าเออแบบเนี่ยกระบอกน้ำแค่สิบบาทเราเติมได้ทั้งงานนะคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ
อ่าค่ะ
เนี่ยเวลาร้อนๆก็
ค่ะ
ดี
ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะอ่ามาน้องทรายเราจะเติมน้ำหวานกันแล้วนะคะ โอ้ต้องบอกว่าเนี่ยค่ะใครที่มานะคะเอากระบอกน้ำมาเองนะเราประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนเลยรับรองนะคะได้ดื่มฟรีตลอดทั้งงานแบบนี้เลยแล้วก็อยู่ที่หน้าร้านบัตรเดียวใช่ไหมอาหารบัตรเดียว
ใช่อาหารมาเดียวค่ะ เดินมาก็เจอเลย
มา อ่ามาดื่มน้ำก่อนนะแล้วค่อยไปซื้ออาหารนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าพี่น้องนะคะท่านไหนอยากจะมาที่ตลาดอริยะต้องเตรียมอะไรมาคะ เตรียมแบบนี้
ใช่กินน้ำแก้วน้ำมาค่ะ
ค่ะรับรองฟรีแน่นอนโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ